สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับกลับสู่ CardInto Channel กันอีกครั้งนึงนะครับ CardInto Channel ภายในนี้ครับเป็นคลิปกันระหว่าง clan ของ
ข้างเฮโร่
คางิโร่กับ Granblue นั่นเองนะฮะผมฮะ ก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมสนับสนุน
กราบเหอะ กดไม่ต้องหลักหมุนละกราบเหอะ
กราบ Subscribe ให้เราเถอะ
ขอร้อง
แล้วก็สนับสนุนร้านแสงมีนกันด้วยนะฮะผมฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาชมคลิปกันเลยดิโอว้าว
เปลี่ยนตี ไม่เล่นมาแม่งไม่รักกูละ เฮ้ย เพลงนี้
มันคุ้นๆอยู่นะ
จูโอเจอร์
ไม่ใช่แล้วชิบหาย ในขณะที่ทุกคนกำลังดราม่าเรื่องแร็กนาร็อกกูที่เอื้อมแล้วกับ meta แล้วก็แร็กนาร็อก เล่นเถอะครับ <laughs> เอาคู่ เฮ้ยได้คู่ เขา turn จั่ว โรมิโอจั่วหนึ่ง
ปิดคิวหาย
ปิ๊กชิวหายอย่างนั้น ถ้าเขาว่าคุณแค่แบดบอย ปี๊บ ตีไหมครับตีได้จบเลยเนี่ย
ตี
คำรีเบบี จ่าเมจิเจ็กกึโอ้
ยิบจนหนึ่ง
เรือกูด้วย
จบ
เอาเทิร์น จวดการ์ด ไร รุนเชตเทคของโรมิโอเคาน์เตอร์บัส เอาการ์ดในมือหนึ่งใบเข้า โซล โม่สาม ใช่ไหมวะ ไม่ได้ใช้นาน เออ ใช่ โม่สามหยิบหนึ่งขึ้นมือ คอล
แห่ให้เผา
เทคของกริเชตทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นผีน้อย โม่สองหนึ่ง สองหยิบหนึ่งตัวขึ้นมือ
เฮ้ย
อันนี้ตีก่อน โม่สอง บวกอีก3,000ไรเช็ค ฮิวทิกเกอร์ พลังข้างฟื้นฟูหนึ่ง damage 19หรือเปล่า เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่19
จัง
จบ turn
ไม่ขึ้น จั่วละคืนแล้ว ตีข้าง
คุณตีข้างอย่างงั้นนะเท่าไหร่นะ
9 8 17
17 สินะ
17 บวก 3,000 20พอดี
20พอดี20พอดี20พอดี ปล่อย
ไปเช็คคิดอีคอนทิกเกอร์ อ่ะ เตะ3ตัว
โอเค
จัว
มีตัวหนึ่งเข้าโซมใช่ไหม
ไม่เข้า
เอลโม ไม่ได้เข้าเหรอ
จัว3ใบ
Turn ของฉัน stand and draw
มีวีเดมกด
แล้วใครสนไรโทกิวกัต เมื่อกี้เห็น ไม่มีเลีย มันขอมือสองใบ
ใช่เหรอผิดตัวเปล่า
Protect 2แล้วกันรอบนี้
ตัวเปล่า
ตีเลย
ไป
Twin Drive First Check โอ้โห Second Check มันรักกูแล้วล่ะ
ดอทิกเกอร์ ตัวหนึ่งเข้าเทิร์น
มันรักกูแล้วล่ะ ตอนเนี้ย
จัว
มันรักกูแล้วล่ะ
ไม่มา มันไม่มา
แป๊บนึงนะขอ นั่นไง
ของข้างละสองไง
นั่นไง
โชเชะ
พิทักษ์ไปก่อนหนึ่งที ทิ้งของเหรอ ทิ้งเป็น โควิคัสเล็กตัวหนึ่งก็กาดเป็นโรมิโอ
พลังข้าง
อุ้ยสัตว์ ขี้ไหน
โดนได้ข้างหมดอีกแล้วไหมล่ะ
อ๋อโอเค ก็คุณบอกพลังข้าง
ฮิว ข้างหมด38
สองคีเนาะ damage check critical trigger พาแวน รูนเชส
จบเทิร์น
เข้า turn stand and draw right protect 2 skill ของโทคิวคัตเคาน์เตอร์บาร์โม่4 2 3 4 โอ้ ติด trig ด้วย ซูเปอร์ออกมาได้ทั้งหมด 1 2 2บวก2เป็น 4 ออกมาเลย 4 ตัว 1 2 2 2 2
น่าจะแพ้ถ้าเล่นนะถ้าขึ้น
3แล้วก็ เป็นไงวะ 4 ขอต่อข้างเดียว โอเค เทคของตัวนี้ soul blast การ์ดหนึ่งใบ soul blast เป็น รูนเชส จั่วการ์ดหนึ่งใบ เทคของตัวนี้ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ โม่สอง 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 หยิบหนึ่งใบขึ้นมือ มันขอมือสองใบ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับตัวเอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 28 บวก28ปึ๊บ
อืม
ปั๊บ โป๊บ อ่ะ บวกไปอีก28ตัวล่างบวกอีก 4,000 ตัวนี้บวกอีก 4,000 แล้วก็ ตัวนี้บวก 5,000 28 อันนี้บวก28 อันนี้บวก 5,000 แวนบวก 10,000 โอเค จะเริ่มตีแล้วครับ
ปล่อย
Vanguard โจมตี Twin Drive First Check Second Check Critical Trigger คิแวน พลัง ข้างนี้
อืม
ตีเลย ว้าว หนามาก แรงมาก Vanguard
พีจี
เอื้อ นี่ตาย
เออผิดฐานนะมึง อืม อ่ะตัวบาสการ์ดหนึ่งใบ
บวก 10,000 สินะ
เคาน์เตอร์บาสหนึ่ง เก็บเผา
เผาเก็บเผาเก็บ
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะมันหลอนเรือ ไปนี้เอ้ยไปนี้โรมิโอ
โรมิโอ
แวนตีข้าง
พิทักษ์ ทิ้งเป็น รุนเชส
โรเตอร์หลอด ข้าง
ปอย
จบ
เข้าเทิร์น stand and roll
กูตีข้างทำไมวะ
เทคของโตเกียวคัตเคาน์เตอร์บลัสโม่4 1 2 3 4เขาได้1 2 2 2เป็น4เขาได้4ตัว1 2 3 4พอทั้งหมด4ตัว โรมิโอบวก 4,000 เป็นเทคคอนเทคของตัวนี้ทิ้งการ์ดในมือ1ใบ ทิ้งแฟงเกอร์ โม่2 หยิบพีจี แป๊บนึงนะ แล้วก็ตัวเองบวกไป 5,000 เกิน 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 42 บวกไปอีก 42,000 โอเค จะเริ่มตีละ ตัวนี้เปิดก่อนก็ได้
ขีพลังแวน
ตีใส่แวนเลย
32 4 14 14 43ลองได้
สองได้ วินได้ เฟิร์สเช็ค ไม่เจอทิกเกอร์ เซคัลเช็ค คิติคอนทิกเกอร์ คิพลังเผาให้กิเชต กิเชตตีไปเลย
14 29
15,000 20,000 29,000 29,000 2 27,000 27,000 2คิ จบเทิร์น อ๋อ เดี๋ยวตัวนี้ลืมตายทุกรอบเลย
ไม่ขึ้นทีเนาะ เอโม เฟอร์เซิร์หลอดคาร์บัสหนึ่ง เผา ตอนลงมาเร็วกว่ายกกว่าบวก3,000
จัดไป
อันนี้เอโมหงายแดม ส่วนหนึ่ง ไม่มี หมดละ ตัวบ้านหนึ่งใบ10,000ทีนี้เคาน์เตอร์บ้านหนึ่ง เก็บใต้กอง ของตัวนี้ แวนตี
Perfect อ่ะ ทิ้งเป็น แมนซีเรารอบขึ้น
ทูไนท์เฟิร์สไม่ขั้นไม่ขึ้นไหมเดี๋ยววันนี้เนาะ13
ปล่อย แต่ไม่เช็ค
18 2ขี
18 2คี แป๊บนึงนะ 1 2 3 4 1 2เท่าไหร่นะ
18
18 กัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ มันต้องแวนฝั่งข้ามตี อ่ะ กันไป
จบ
เข้าเทิร์นจั่วในมือเท่าไหร่
2 4 6 7
วัดใจจริงๆ โม่1 2 3 4
แวนตีไม่ได้
ฉันน่ะให้เวนตีไม่ได้
นี่นะครับที่ไม่ตีข้างไอ้ที่ตีแต่ข้างแหละต้องการให้มันขุดขึ้นมาเองเนี่ย
เอาละปุ๊บถึงเขาให้ หืมใจคอมึงไม่ตกจริงเหรอ
อยู่นี่ตัวไง
เออเนาะลืมเอาสอดมันไม่มีตัวโซ่ ไอ้ยไอ้เหี้ยนี่ หนึ่งตัวแป๊บนึงนะเอาอย่างนี้ก่อนหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ๋อ ถ้าเป็นแบบนั้นสินะ
แต่อย่างนั้นแวนตีไม่ได้เลยนะ
หนึ่ง สอง สาม เอามาสามตัวพอมันบอกไม่เกินใช่ไหม
ไม่เกิน
โอเค
อ้าวตายแน่เลยกันไม่อยู่
คุณจะตายผือวะ
ตันไม่อยู่เท่าไหร่อ่ะ หัว20,000ให้อ่ะ
บวก20,000บวกขี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 56
56บวกไปอีก56 56,000
เห็นไหม
56,000
เยอะ
สาธุมันมี perfect 2ใบ
ไม่มี
ไม่มีเหรอทีแม่ม
ได้เช็ด จีจี
ว่าแล้ว
ทิ้งไว้นี้นะ อ่ะ
ในเท่าไหร่
มาตีฮะ
ใน
5 ใบ
5ใบอ่ะ
แวนตีไหม
เอ้ยเดี๋ยวแม่งตายด้วยทุกรอบเลยลืม
ตบตัวจบด้วยตัวเองว่าพี่จบ
เฮ้ย ลึกซึ้งจริงๆเลยเนาะ ในมืออย่างนั้น จะลองเสี่ยงดูไหมว่า
คุณถอดไป
รอลุ้นอ่ะ จบ
เข้าเทิร์นจัว จบไม่ได้แน่เลยคุณ
เมื่อไหร่มันจะมีตัวที่แบบว่าแม่งเอาเข้ากองเหมือนชาวบ้านชาวช่องได้มั้งวะ
ไลท์ ดีเอ็นหาย
จิแอน หายวับไปกับตา
เด็กนี้เคาน์เตอร์บ้านหนึ่ง เก็บ นี้ เผา อันนี้ เด็กนี้ที่ทายจวนหนึ่ง โอ้ ไม่น่าเลย
ดิ้นแล้วก็ต้องดิ้นให้สุด เข้ามา
น่าจะพอ ลงมาเร็วเก่าอยู่กว่าบวก3,000เทคมันเข้าบ้านหนึ่งตัวบ้านหนึ่ง เผาเป็นคีย์แล้วเราขึ้น
น่าต้องใส่
คอร์ดบ้านหนึ่ง
น่าต้องใส่ปลาหมึกมาแล้ว
เก็บเกรดสองเผาตัวนี้
ขอมือ2ใบ
ใช่
เชี่ยสองข้างด้วย
ตัวบาสบวกหมื่น แวนตี
เท่าไหร่เนี่ย
13 8 21 31
31 32 47 2ได้
วินไดเฟิร์สไปขั้นไม่มาชาหน้าเลยน้องเอ้ย13มือเดียว18 2 2ใบ จบ
จั่วปฏิหารใช่ไหม
อ่ะโม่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 
ฉันน่ะไม่ยอมตายด้วยน้ำมือของแกหรอกนะ ตีแม่มเลยเช็คไอ้เหี้ยเด็กเอาท์ เกมที่2ลองคิดสภาพ
ถ่ายวะ ถ่ายแล้ว
ไว้แม่งกาบริเอลเอากรรไกรแทงอะแม่งแล้วในรถเอาดาบฟันหลังทีนึงอะ
โอ้ขึ้นอย่างนี้พ่อมึงเล่นเดี๋ยวนะอีก เปลี่ยน3
ได้เวลา ต้องถามสักที เด็กฉัน
ไม่ตรง
ขึ้นมืออย่างเงี้ยแล้วค่อยน่าเล่นหน่อย เดี๋ยวสาย7คาบมา ก็จะแบบว่า กากเลือดกับเงินที่หายไป
พลังน้อย
เอาคู่แล้ว โอ้ได้กี่เฉยเลย
ก็เทิร์นจั่วหนึ่ง
อู้ควิกชิว
เอลโม่จั่วหนึ่งจบเทิร์น
เข้าเทิร์นฉันได้จัวนะในที่สุดก็ตรงสายไล โรมิโอตัวพองด้วยเหี้ยจั่วหนึ่งจากตัวเริ่มก่อนแล้วก็จาก ตัวเองจั่วหนึ่งแล้วทิ้งมือหนึ่งใบ ช่างเป็นวินาทีว้ายควิกชิล ทิ้งมือเลยควิกชิลด้วยหนึ่งใบ โรมิโอวัดได้ไปเลยลูก 7,000
ปล่อย
ได้เช็คกึไม่เจอด้วยชิบหาย
ชัวร์ชิบหาย เอ้ยไม่ได้ ตี
เท่าไหร่เอ่ย
10,000
10,000อ่ะ 17,000เข้าเทิร์นฉันได้ จั่วไพ่ ไลท์ลุนเชส
ปล่อย
ลุนเชสตี Vanguard สกิลโม่2โม่ ได้เช็ค โอ้ยโรมิโอมาทำไม
ดีเอ็น ไลท์ ตอนนี้โอเวอร์ลอด ลอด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 
หลอดหลอดหลอด
หมื่นตี อ่ะลืมถอดหลอดชิบหายแล้วแม่งช่างแม่ง
ลืมถอดหลอดอย่างนั้นนะหลอดตีอยู่ที่13เพราะฉะนั้น
ลืมถอด
ป้องกันด้วยโรมิโอ
ตี
13เท่านั้นสินะ13 22ได้
พลังแวน
เฮ้ยอย่าเชียวนะอย่าเชียวนะโอเค
เฮ้ยลืมอะไรหรือเปล่า
เข้า turn ของฉันโรใครบอกแล้วนี่ไง
ไม่ลืมอะไรหรือเปล่าลืมอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่สนแล้วโทคิวคัตอ่ะมันไม่ยอมขึ้นยังไงล่ะ โปรเทคมันดีกว่ารอบนี้ ขอมือ2ใบ3ใบก็ช่างไปเลย
จะขอยังไงไม่มีเลยเนี่ย
เอ call rune shade call greed shade เทคของ greed shade ทิ้งการ์ดในมือ1ใบโม่2ตากูบอดแน่ เอา1ใบขึ้นมือ ไม่เยอะไม่คิดเยอะเยอะ ตี Vanguard skill ของรูนเชสโม่อีก2
ปล่อยครับ อย่างนี้เราปล่อย
ตีเลย Twin Drive First Check Second Check
คิดพลังแวนไม่เข้า
แต่ค่านี้เข้า14ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
อ่ะ มิดดี
มิดอยู่ดิ
เอาเทิร์นจั่วหนึ่ง ไม่ขึ้นจริงไหม ดิเอ็น
The end.
เขาจะบ้านหนึ่ง
อือฮึ
ขอสองใบ ผู้เล่นพลาดสินะ ใช่แหละ <laughs> คุณเกิดอย่างนี้ก็ได้วะ ตัวบาสหนึ่ง บัวหมื่นเคาน์เตอร์บาสหนึ่ง เผา นี้เห็นตรงเผา
จริงๆในการ์ตูนไม่เอาเข้าโซนแล้วไปนั้นนะ
นี่
ข้านั้นสงเทิงเลยอย่างนั้นเหรอ
มือตีใบพอดี ทำเทคได้หมดแล้ว ตีข้าง
อืมอืม
ทวินไดเฟิร์ส เซคัน เอ้ยทำดีไหมเนาะ ไม่ทำปล่อยไหม
โอเค
อ่ะขอสองใบ
Damage check First check Second check Critical trigger
อ่ะขอเดี๋ยว
เออวะลืมของเขานี่วะ
31
31อันนี้22 31ใช่ไหม
ต้องขอสองใบอยู่ดี
ควิกชิลไป
จบ
ควิกชิล
ฉันไม่กล้าทิ้งมือตอนนี้นะ
โอเรโนทานสแตนโดแอนโดโร
มือมันสำคัญกว่า
วัดใจฉันสินะ Call
ทิ้งมือทิ้งมือ
ทิ้ง
ไม่ไรเหรอ
ไม่ไรหรอกโอ้สอง
โอ้แต่นนอฟ
shit หนึ่งใบขึ้นมือ
อะไรก็นับขึ้นมือ
มันห้ามเอาตัวเองขึ้น
แต่นนอฟไหน แฟนเดินตาย
ตีเทค โม่อีก2บวกอีก3,000 9 10 11 12ไม่เข้า
ใช่ไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าเอ้ยมันเข้าแล้วนี่หว่ามันจะบวก
อ่ะ
4,000ด้วย13มันบวก 4,000ไม่ใช่บวก 4,000 เป็น13แล้วก็บวกอีก
12
4,000 เป็น17มีดอกเกิน10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
อ่ะ 18 อ่ะ 18 18
17หนามากอะ
แวนปล่อย ตองกี้ตายเลย
Twin Drive First Check Second Check คู่หนึ่งเลยสัตว์14ข้างนี้
ไม่ให้ เข้าเทิร์นจัวหนึ่ง
Enter
โอ้ ให้มันได้อย่างนี้ดิ
บ้ากันนะ ไม่มีไรต่อ
คอร์บัสหนึ่ง ขอสองใบ ตัวบัสหนึ่ง เผาเอ้ยเผาว่ะ โมหมื่น เอลโม เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง เผานี้
รุนเชตตาย
เอลโมตะกิว หงายแดมจัวหนึ่ง ไม่น่าจัวเลยกู เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง ตัวบัสหนึ่ง เผานี้ เอลโมตะกิว
รุนเชตตาย
หงายแดมจัวหนึ่ง โอ้ โอ้ นี่อะไรเนี่ย แวนตีขอสองใบ
ไม่ป้องกัน
วินไดเฟิร์สฮิลทิกเกอร์กูรู้แล้ว พลัง งานนะ พลังข้าง
เอา
เจ็ดคัน
อะไรอ่ะ
มันเดี๋ยวได้คันเช็ด
ดาเมจเช็คกสาทริกา เชี่ย
อีกใบหนึ่งใบ สองขี
รู้แล้วไม่ต้อง เก็กท่าเอ้ยฮิว
อยู่ได้อยู่พลัง
พลังแวน <laughs> คงไม่พลังข้างแล้วพี่ข้างหาย สวัสดีครับคุณมอมอนคุณกลับมาแล้ว
มี5ใบพอดีทิ้งไม่ได้ ทิ้ง3
เอามือ5ใบจบแล้ว
ไม่ทำ อ่ะมี31ขอ2ใบ
ดาเมจเช็คก
อ่ะ13 8 21 31ขอ2ใบ
31ต้องการหลุมแต่ว่า
บังคับขอ2
อันนี้บายทิ้ง
จบเทิร์น
เข้าเทิร์น stand and draw ฮะ อย่างนั้นเองเหรอ ไลท์
ไม่ได้ด้วย
call take counter blast
ไม่ได้ด้วย กี่บาท
ไม่ได้กิฟ เทคมันจะเลือกคอหนึ่งตัวจากดรอปแต่ถ้ามี10ใบหรือมากกว่าก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเกรดอะไรก็ได้ จริงๆต้องคอได้แค่เกรดหนึ่งแหละ
เอาหาย
พี่มังกร
แป๊บนึงนะ
หาย
ไม่จังหวะนี้ไม่ใช่พี่มังกร
จะเอาจั่วแล้ว
จั่ว แบนชีครับผม
อ่ะตัวบาสหนึ่ง
โซบาสหนึ่งใบจวกหนึ่งใบ ตากูจะบอดนะเนี่ย
ทำไหมทำไหม ทำไหมทำไหม
แป๊บนึง
สองขีดตายไปดิ
เขาต้องมีกันอยู่แล้วอะโซบาส
ทิ้งอะไร
บวก 5,000 ก่อนแล้วก็ทิ้ง หนึ่ง เอาไม่ทิ้งนี่
ทิ้งหนึ่ง
ทิ้งแค่หนึ่ง ทางเมื่อกี้แม่ง0-2เพียบตานี้แม่งหายหมด แม่งเขามี PG แน่เลยเนี่ย
พีจีไม่ได้
มันห้าม PG
มันห้าม
เอาไปตีเลย
13 8
อันนี้บวก 4,000 ด้วย
ไม่ 13 8 20 12 20
13ไล่ 12
อันนี้บวก 4 ไหม
25 25 29
มันไม่บวกคีคุณจะมาเครียดอะไรวะ
เดี๋ยวดิ หนึ่ง
คนบ้าอะไรจะเช็คได้ double คีหลายๆรอบ
สองสามสี่ ห้า
หรือว่า
หก หกใบ เจ็ด มา
เฮ้ย twin drive first
มึงใส่ขี้แค่8เอ้ย12อ่ะ
12คิ van
พลังข้าง
พลังข้าง <laughs> เดี๋ยวขอลุ้นเอง
โอ้ขี้อีกใบแน่เลยเฮีย
ฮิวเย็ดเย้
โอ้ยไม่ได้อ่ะเช็ค
ยฮิวพลังนี้ก่อน
อ่ะฮิว damage หนึ่ง damage เช็ค
สอง
ปึ๊บ
ในมือมัน ข้างนี้
ไม่เอาว่าหลอดปะ
ไม่เอาละโอเวอร์ลอดอะปล่อยมันไป
บวกหมื่นได้นะเว้ย
เขาจะยอมเสียโซอย่างนั้นเหรอ
แค่ใบเดียวเอง
29,000
29,000 37,000 37,000บวก4
40เอ้ย 37,000 บวก
41 ไง
41
41
41
2 4 5
คือ
ขาดเกิน
อ๋อโอเค
เอามือนี่ไงมือน้อยๆไง
มา final turn
ไปต้องเทิร์นอย่างนั้นเลย
ตัว final เลย
จบไม่ได้เสียร้อยใช่ไหม ที่เกมแรกแพ้เด็กเอา
ใคร
เรา
อ่ะ ตัวบาสหนึ่ง
อืม
ตี
ขอให้ได้ดรอ ในเมื่อมันจะลุกอยู่แล้วใช่ไหมไม่ป้องกัน
twin drive first critical คิดว่าคิด
3 ขีแล้วเข้ามา
ให้พลัง van หมดเลยอ่ะ
พลังเวนไปเถอะเบาที่หาย3 ขี
หนึ่งหิวไอสัตว์ไม่ได้ สอง
ตาย
หมดยังวะยังเลย
ฮิวติดกัน2ใบ
Oh my god โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปไฟในวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคลิปหน้าเป็นอะไรก็รอชมกันดูนะพี่น้อง บ๊ายบาย